สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่ง อยากวิ่งคลิกครับ Ford Mustang นะฮะ อันนี้มา up step เพิ่มนะครับ เดี๋ยวดูกันว่าทำอะไรนะฮะคันนี้ นะฮะอาจจะจัดชุดท่อจากที่อื่นมานะครับ ก็มาเพิ่มปลายเป็นคาร์บอนนะครับ Akrapovic 4 นิ้วแหมสีรถนี่มันแจ่มจริงๆเลยนะฮะ แล้วก็คันนี้ทำท่อชุดหน้านะครับ เป็นแบบเตรียมรองรับ stage 2ก็จะมีทำ Sport Cat นะฮะ ขยายท่อแล้วก็แก้ท่อนกลางนะฮะ คันนี้ตอนแรกเป็นท่อไทเทเนียม มันไม่สนิทนะฮะเขาใช้สวมกันนี้เราทำเป็นหน้าแปลนนะฮะ หน้าแปลนไทเทเนียมนะฮะ พร้อมทำ jump knot ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงดีกว่าว่าโหดขึ้นไหมครับ กับชุด downpipe Sport Cat ของเราครับ โคตรตึงอ่ะ เจอ Sport Cat ของเราเข้าไปนะฮะ ท้ายหนักท้ายหนักมาก ประมาณนี้นะครับ ก็คันนี้อัปเดตนะฮะ อย่างที่บอกไปชุด Sport Cat ของเรานะฮะ ชุดหน้า แล้วก็มาอัปเดตปลายท่อให้สวยขึ้นนะครับ เสียงดังขึ้นเลยนะฮะ จากท่อที่แบบไม่ดังขึ้นนะฮะ อัตราเร่งก็แรงขึ้นด้วยนะครับคันนี้ พร้อมจูน stage 2ได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงข้างนอกนิดหนึ่งไหมครับ โอเค ลองฟังดูนะ โอ้โห แค่นี้ก็หล่อมากมายแล้วฮะ อัตราเร่งแรงด้วย สนใจนะครับ Ford Mustang นะฮะ อยากจะทำ step ไหน อาร์ท ท่อซิ่งจัดให้ได้หมดนะฮะ จะเปิดปิดวาล์วนะครับ จะชุดท้ายหรือจะ full set หรือจะอัปเดต Sport Cat ขึ้นมานะฮะ ถึงจะทำที่อื่นไปแล้วนะฮะ อาร์ท ท่อซิ่งทำได้หมดเลยกับ EURO ARTS EXHAUST ท่อสูตรลับหญิงทองหล่อครับผม ขอบคุณครับ